ขอบคุณมาก
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับบอยทีเฮกิปเซอร์นะครับ แล้วก็บูมทีเฮกิปเซอร์ขอเสียงหน่อย
หวัดดีท่านผู้ชมนะครับ
แล้วก็โฟกัสนะโฟกัสอยู่ไหนอะ
จะอัดคลิปพร้อมกับพี่บอยนะ 3 2 1สวัสดีกันด้วย
อ๋อโฟกัสอยู่ข้างหลังนะ เรา โอเค
คุณกำลังพบกับพัสบีสังหาร
บู
Channel เดี๋ยววันนี้
มก็ถ่ายคลิปนะครับ โอเค
เราจะมาฉลอง10 subscribe ตอนที่2นะ
map นี้ก็เป็น map ของผู้สร้างชื่อว่า map ว่า
สลามลับมั้ง ไม่รู้ก็สลามลับ
Map of World นะครับโฟกัสกวนละ
อะไร เป็นตีนเหมือนฟอ
อ่ะจัดการไปก่อนนะบูมเรามาอ่านป้ายกันเลยผู้สร้างมิสเตอร์ล็อกสตาร์ครับ ก็คนเดิมมาแหละแต่เพียงแค่เปลี่ยนชื่อแล้วก็ นี่แหละคนเดิม ถ้าให้สนุกต้องเล่นเวอร์ชัน0.13.0
นี่
นะครับ อย่าตีดิอย่าตายละ
โอ้ยยังไม่ตายจะชาติบังเกิดเลย
โอเค เดี๋ยวรอตีกันไปก่อนนะ
เย็
อันนี้บูมเขาโหดแล้วนะบูมใช่ไหมบูม
น เอ้ย
เฉลย แบบนี้
พี่บอย
ส่วนมากจะเป็น redstone
นี่ มันมากเลยล่ะเพื่อน
แบบนี้มันไม่ใช่แบบตีกันนะ
แบบดีกันเว้ย
อ่ะเอ้ย อ่านป้ายก่อนอ่านป้ายก่อน แบบนี้มัน
เอ้ยรถไฟไป 2คันแล้ว
แบบพิสดารนะแบบนี้เคยลองเล่นแล้วทีหนึ่ง
นี่มันมากครับมันมาก
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ไหม
เดี๋ยวต้องตัดคลิปแล้วแหละ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพนะขออภัยด้วยที่ตัดคลิป
ใช่ เซิร์ฟนี้ก็
โอเคมาต่อกันเลยอะไปตีกันห้องครับไปตีนะ สิ่งที่ใช้ redstone block อ๋อ นั่นแหละเป็นรางรถไฟ
ไปเกิน
พูดง่ายคือ อย่าเพิ่งตีดีถ่ายคลิป
เฮ้ยอย่าตีดิ
ใช้แต่ในระบบ redstone
มาตีทำไม
ถ้าตายแบบจบ ต้อง remap โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลย
ไปแล้วเว้ย ไปดีกว่า
ในนี้จะมีอะไรเอ่ย
กุ๊กกุ๊กอะขอบคุณมากครับ
โอเคในนี้มีรางรถไฟนะแล้วให้เราเล่น
ไปดีกว่า
โอเคเราไปกันเลยแบบนี้จะให้บูมกับโฟกัสนำนะ
อะไรเหรอพี่บอยเนี่ยเข้ามือแล้วเนี่ยดูดิ
เอ้ยรอโฟกัสก่อนรอโฟกัสก่อน
อ่ะพี่บอยถามหน่อย
บูม
แล้วข้างล่างคืออะไร
อ๋อลงไปเลยข้างล่างโอเคให้โฟกัสกับบูมนำก่อนนะโฟกัสนำไปก่อน ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ไปดีกว่า
บูมอย่าเพิ่งไปนะบูมโอเคให้โฟกัสมาก่อนอย่าเพิ่งไป ให้ทุกคนเลือกทางนะจะไปทางไหนโอเคอันนี้เรารู้แล้วเราเคยเล่นแล้ว
ไปทางสีฟ้านะ
บูมไปทางสีฟ้านะเราก็จะดูว่าใคร
อ้าวเฮ้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยทางไหนก็ได้แล้วแต่
เข้าไปทำไมล่ะเฮ้ย
ทางนี้เป็นระเบิดนั่นเองทางสีฟ้าระเบิดนะกับดักทางสีแดงถูกต้อง โอเคทางสีแดงเป็นทางที่ถูกต้อง
จะแข่งบ้าว่าใครเร็วกัน
เดี๋ยวเพิ่งดีขึ้นก่อน เนี่ยจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะเพราะว่าแมปมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอ้ยพี่บอส
บูมบูมต่อบล็อกขึ้นมาต่อบล็อกขึ้นมา
ปึ๊บปึ๊บ
ถอยถอยไปหน่อยบูม โอเคเราไปทางสีแดงเลยบูมตรงไป
ไปเลย
ใหญ่เป็นบูมนะบูมเดินไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องทุบหรอก
ยายแมงมุมตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังควาย
ชักช้า
บูมออกยังอ่ะ
ไม่ออกเราต้องมาจบด่านก่อนใช่ไหมบูม
เฮ้ยผมออกแล้วอะ
ฮะ
จุดสูงสุดแล้วอะ
อ๋อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ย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  อ๋อไม่มีอะไร
ระเบิด
คล้ายๆระเบิด
โอเคจบละ
The In
เลยขอบคุณที่เล่นเป็นกำลังใจมาตลอดขอบคุณใครต่อยมาเนี่ย โอเคต่อยกันเลยตามไปชอบ
ว้ายมันมากแล้วครับ
มันมากมันมาก
อ้าวขึ้นไปทำไมกันน่ะ
โอเคก็จบคลิปกันดีกว่านะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยใช่ไหมบูม
นะครับ ด้วยใช่ก็
จบคลิปแล้วโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านด้วย